ที นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตครับ รถที่เข้ามาใหม่หรือว่าขายไปแล้ววันนี้ก็จะมาอัปเดตให้รับชมฟังกันนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้เราคุณผู้ชมเข้ามาก่อนนะครับ นี่มีรถใหม่ๆเข้ามาแน่นอนคุณผู้ชมวันนี้ครับ โอ้โห นี่ก็จะเดินรอครับเดินรอ เดี๋ยวจะเดินพาชมครับ วันนี้นี่ครับวันนี้ มีรถที่ว่าขายไปแล้วนะครับ แล้วก็รถที่ว่าติดมัดจำอยู่วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูเลยรถเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานแต่ขายไปแล้ว รถเพิ่งรีวิวไปเมื่อวาน นะครับตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมด5คันครับตั้งแต่ไลฟ์สดมาเมื่อวานนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณ5คันคันไหนติดมัดจำแล้วบ้างผมจะชี้แจงให้ทราบ คันไหนที่ยังอยู่คันไหนที่ยังไม่ขายหรืออะไรยังไงนะครับ สวัสดีคนดู10ท่านด้วยนะครับเข้ามากันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ใครที่ติดตามผมนะครับรบกวนนะครับวันนี้ผมมีรถเปลี่ยนแปลงไปประมาณ5คันที่ติดมัดจำไปแล้วหรือว่าขายไปแล้วนะครับ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้จะมีนัดดูตัว Fortuner เบนซินลูกค้านั่งเครื่องมา ลูกค้านั่งเครื่องมาจากสุวรรณภูมินะครับวันนี้ก็พรุ่งนี้รอดูครับ วันนี้ขายคันไหนไปแล้วบ้างมารับชมกันครับ วันนี้ผมขายคันไหนไปแล้วบ้าง มารับชมกันครับ นะครับ บอกตรงนะครับยังไม่อาบน้ำครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงคันไหนไปบ้าง มีคันที่เพิ่งรีวิวไปวันนี้เอาไปส่งนะครับวันนี้คนขับรถกำลังเดินทางณตอนนี้ เป็นรถ คันนี้ มิตซูบิชิ ปาเจโร่ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่ามิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ต 3.2 GLS ออโต้ขับ 4 ปี 2010 นะครับพระอาจารย์ซื้อไปนะครับตอนนี้มัดจำมา 10,000 บาทนะครับแล้วก็กำลังเดินทางไปส่งให้ดูจุดหมายครับจุดที่ผมจะไปส่ง แกพระอาจารย์อยู่วัดในศรีเรืองออกเดินทางไปได้1ชั่วโมงแล้วแหละนะครับเส้นทางเนี่ย3ชั่วโมง50นาทีผมจะไปส่งคันปาเจโร่คันนี้นะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนแปลงยังไงผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ก็นี่ครับเพิ่งลงไปได้1วัน คนดู618คนเพิ่งลงไปได้1วันนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวให้ดูรถคันนี้ ท่านจะได้เห็นชัดเจนนี่คันนี้คือติดมัดจำ 10,000 บาทซื้อเงินสดรอดูว่าวันนี้จะจบไม่จบเดี๋ยวผมแจ้งในทางเฟซนะครับเพราะว่า YouTube เนี่ย1เดือนผมจะลงปิดกลางขายทุกคันให้เห็นเลยนะครับแต่ในเฟซเนี่ยเห็นตลอดแน่นอน รอดูครับว่าจบไม่จบคันนี้ นะครับกำลังเดินทางไปส่งครับมัดจำ 10,000 บาทถัดไป คันนี้คันที่2คันนี้ Fortuner ลงไว้ได้4วัน ดูนะครับ ผมจองค่าเครื่องแล้ว7โมงถึง7โมง45นะครับ ลูกค้านะครับโอนเงินจ่ายค่าเครื่องมาไม่ให้มัดจำนะ ผมไม่ให้มัดจำแต่ลูกค้าจ่ายค่าเครื่องมาแล้วนั่งจากสุวรรณภูมิมาขอนแก่น นั่งจากสุวรรณภูมิมาขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปรับที่ สนามบินขอนแก่นนะครับแล้วก็พามาดู Fortuner คันนี้ นี่นะให้ดูครับ Fortuner คันนี้ครับ สักครู่ครับมันรูปภาพมันเยอะครับ เอาไหนล่ะคุณผู้ชม นี่ครับ มีวีโก้ไอ้คันนี้ก็นัดดูตัวอยู่นะคุณผู้ชมไอ้คันนี้นี่ครับ คันนี้เนี่ยกำลัง ส่งบัตรประชาชนลูกค้าให้ดูแล้วเหลือ ลูกค้าคุยแล้วครับรอลูกค้ากรอกเอกสารดูว่าเครดิตจะผ่านหรือเปล่าคันวีโก้แชมป์คันนี้รอดูว่าเครดิตจะผ่านหรือเปล่าถ้าผ่านก็จะให้ลูกค้ามาจำไว้นะครับแล้วก็ไฟแนนซ์เดี๋ยวจะไปเซ็นเอกสารดูว่ามีความเป็นลูกค้ากำลังออกกรอกข้อมูลในแอปรู้ผลในแอปเลยครับวันเดียวครับ เซ็นเอกสารวันเดียวรู้ผลเป็นได้เฉพาะบางท่านนะครับต้องเป็นคนที่ว่า เขาจะพาทำแบบ ยื่นกู้สินเชื่อทันทีเลยนะครับ ยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าไฟแนนซ์เดี๋ยวเขาทำให้นะครับตอนนี้ก็รอดูครับจอดอยู่หน้าร้านอยู่นี่ครับนี่ครับจอดอยู่หน้าร้านนี่เลยครับ รอดูว่าจะตอนนี้หน้าร้านเนี่ยรถกระบะแคปผมมีน้อยมาก ต้องบอกว่ารถกระบะแคปผมมีน้อยมากตอนนี้รับซื้อนะครับใครที่อยากขายรับซื้อจำนวนมากเลยนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ว่ารถราคารถ มันจับต้องได้ง่ายครับ นะครับช่วงเศรษฐกิจที่เต็งกำลังตกต่ำแต่ลูกค้าได้นาทีทองครับรถที่เพิ่งได้มา ช่วงประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วราคายังปกติอยู่แต่ตอนนี้ราคาลดลงแล้วนะครับราคาลดลงเนื่องจากว่าเศรษฐกิจกับดอกเบี้ยลูกค้ารับไม่ไหวเต็นท์ก็ต้องปรับราคาลง ตอนนี้ไม่ได้ปรับราคาเท่าเสมอทุนลูกค้าที่ซื้อผมไปนะตอนนี้ 5-6 คันที่กำลังซื้อไปเนี่ย เขาได้ราคาคุ้มครับ อย่างปาเจโร่ผมขายไป 320,000 กว่า 320,000 บาท ที่ดูครับ 320,000 บาท 3-4 เดือนที่แล้วขายอยู่ 380,000 390,000 ตอนนี้ลดประมาณเกือบแสนนะครับลดราคาเกือบแสนเกือบทุกคันครับลดราคาตกมากและท่านซื้อช่วงนี้เนี่ยคุ้มแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต มี แล้วก็ติดมัดจำอีกคันนึง เดี๋ยวให้ดูรูป แล้วก็รีโว่พามารับชมครับ รีโวล็อกโคไม่มั่นใจว่าจะติดมัดจำไหมพ่อค้ามาตัดเงินสด นะครับแกจะไปขายที่ต่างประเทศนะครับ ต้องไปทำพาสปอร์ตทำอะไรอีกนะครับแต่ว่า ตอนนี้วันนี้น่าจะมัดจำแต่เราดูว่าเขาจะมัดจำไหมถ้าไม่มัดจำลูกค้าได้สิทธิ์ไป1,090,000 บาทครับ มีที่ไหนครับไมล์ 50,000 โล รีโวปี 22 ไมล์ 50,000 โลผมขายไป ล้านต่ำกว่า1,090,000อยู่นะครับ ลดไปให้กันอยู่นะครับเพราะว่าแกต้องไปทำอะไรทำกำไรต่อนะครับ ใครสนใจคันนี้จับจองได้เลยครับผมบอกเลยว่าคุ้มครับ คือที่เขาไปขายต่างประเทศเนี่ยคือราคามันได้ ราคาไม่ได้ถูกเหมือนไทยนะครับไทยราคาถูกครับแต่ต่างประเทศเอาไปขายลาวเอาไปขายมาเลเอาไปขายเวียดนาม ราคามันโดดมันสูงครับ ถ้าท่านซื้อที่ไทยมันคุ้ม นะครับ คันนี้รอดูว่าจะจบไม่จบ นะครับ แล้วก็ Raptor ดู Raptor ครับ ดู Raptor ครับ ดู Raptor ครับ Raptor แท้นะครับ แล้วดูแม็กครับ โอ้โห ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ผมกำลังสั่งแม็ก Raptor ตัวเดิมมา ผมขายแม็กอันนี้ทิ้งอ่ะ นี่ ไอ้ยาง ไอ้เท่ๆนะครับแม็กเท่ๆคือล้อมันเกินขนาดไงแล้วเขาตีผมแค่ 15,000 น่ะนี่ครับผมห่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปส่งให้เขาส่วนที่กทมแล้วผมได้แม็ก Raptor ยางปี 23คันนี้รถปี 20ท่านได้ยางปี 23ยางใหม่ปีนี้ลูกค้าไอ้แม็กตัวนั้นน่ะเขาเอาไปแต่ง เขาต้องการแต่งแม็กอะไรประมาณนี้แหละนะครับก็อันนี้คือใส่รอไว้เฉย พรุ่งนี้ เอ้ยอีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะได้แม็กกับยาง ใครสนใจนัดดูตัวได้ตอนนี้แหละสภาพรถสวยท่านไม่ต้องไปทำอะไรแล้วท่านได้แม็กเดิมของ Ford Raptor แล้วท่านได้ยาง BF Goodrich ยางเนี่ย ซื้อ Sport Rider ได้คันหนึ่งครับเป็นแสนครับ นะครับตอนนี้ผมซื้อมา ประมาณ 60,000 ไหมหรือ 50,000 ประมาณนี้นะครับให้ทีมงานสั่งให้แล้ว ประมาณ 60,000 บาท นะครับยาง BF Goodrich ยางลงพื้นแค่หลักร้อยโลนะไม่ถึง1,000 โลนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นแม็กแต่งซิ่งอยู่โอ้โหก็เลยยังไม่โพสอะไรนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอได้แม็กมาก่อน นะครับผมส่งแม็กอีกตัวหนึ่ง อันที่ส่งรูปให้ดูเมื่อกี้ส่งไปให้เขาและเขาก็จะส่งตัวนั้นมาให้นะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับของอยู่กรุงเทพต้องรอครับต้องรอของดีต้องรอ ตัวนี้ก็ยังมีให้จับจองกันอยู่นะครับ วันนี้มีนาวาร่า ลืมให้ดูนาวาร่าเลย ให้ดูว่ามีกี่คันนะวันนี้ มีนาวาร่าติดมัดจำ มี ปาเจมีนาวาร่าติดมัดจำนาวาร่าแคปโฟครับถ้าใครติดตามมานาน นาวาร่าแคปโฟ มีคันไหนอีกอะ ปาเจโร่ ปาเจโร่นี่จะเป็นคันสีดำที่ให้ดูข้างต้นคลิปเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของคันวีโก้ กำลังเซ็นเอกสารตอนเย็นรู้ผลแล้วก็ล็อกโคเป็นคันที่4ล็อกโคเรารู้ว่าเขาจะมาจำหรือเปล่า แล้วก็มี Fortuner เบนซินนัดดูตัวพรุ่งนี้ นะครับทะเบียน42ผมรีวิวลงไปแล้วแหละนะครับ คันนี้รีวิวได้4วัน รอดูว่าคันนี้จะจบไม่จบครับผู้ค้ามาดูในวันพรุ่งนี้นั่งเครื่องมานะครับจองค่าเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าโอนจ่ายค่าเครื่องเองผมไม่ให้มาจำรถ นะครับมาเลือกได้เลย 3-4 คันเพราะว่าเบนซินเนี่ยมี 3-4 คัน Fortuner ตอนนี้ นะครับ แล้วก็ เย็นนี้ถามว่าผมจะลงคลิปคันไหน ผมก็ยังคิดไม่ออกครับเพราะว่าตอนนี้รถมันเริ่มน้อยลงไปแล้วครับ คันนั้นก็เคยรีวิวแล้วเหลือ3คันนี้ยังไม่รีวิว Mazda 149,000 บาท 99,000 บาท 290,000 บาทHonda Mobilio 1.5 iVTEC เบนซินล้วนไม่เคยแก๊สราคา 290,000 บาทปี 2015 Mazda 3 สีเทาปี 2005 ราคาค่าตัว 99,000 บาทได้เกียร์ออโต้เก๋งซีดานเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สเลย Mazda 3 5 ประตูแฮชแบ็กคันนี้จะเป็น5ประตูนะครับ5ประตูมันจะเป็น slope แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันได้แต่ตรงนั้นได้เป็นเก๋งซีดานเป็นเปิดได้แค่4ประตูด้านท้ายมันก็ใส่ได้แค่ของมันไม่ได้เชื่อมต่อกันอันนั้น4ประตูอันนี้5ประตูราคาคันนี้ 149,000 บาทดูภายในครับ ไม่รู้ว่า3คันนี้อาจจะได้รีวิวครับนะครับเพราะว่าด้านหน้าผมก็รีวิวไปแล้วอะเหลือนิดเดียวเอง วีโก้แชมป์อีกคันหนึ่งปี12แต่ก็ขายไปแล้วแหละ ตอนนี้จะมีเข้ามาใหม่วีโก้แคป2คันนะมี2คันที่จะเข้ามาใหม่ แต่ว่ากำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับทำสีล้อแม็กติดฟิล์มหายางมาใส่ประมาณนี้รอชมกันมีวีโก้เข้ามาใหม่2คัน ผมลงเฟซอยู่เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ ใครอยากได้วีโก้อ้าวสีนี่ วีโก้เข้ามาใหม่โทรหาผมก่อนได้ ผมทำสีล้อแม็กแล้ว นี่ครับทำเรียบร้อย นี่ครับ ทำความสะอาดคือพร้อมใช้ครับดูครับแคบหลังสวยมาก ไม่แค่150,000ครับผมมี2คันนะไม่140,000 150,000ดูเครื่องครับเครื่องสวยมากเครื่องแค่ล้างออกแล้วก็เช็ดได้เลยครับดูครับ ไม่มีซึมครับ ตัวปั๊มน้ำตัวสายพานซีลหน้าไม่มีซึม นี่ครับ ดูครับ เครื่องใหม่มาก วีโก้ใครต้องการราคาไม่เกิน 200,000 โทรหาผมได้เลย โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ได้ไลฟ์สด ท่านโทรมาได้เลย คุยกันได้เลยครับ น็อตไม่ขยับดูดิครับ เพิ่งเข้ามาครับ อ่ะ อันนี้ GR ใครได้ GR ไมล์ 2,000 โลครับ ไมล์ไม่เกิน 2,000 โลนะ เลขไมล์ไม่เกิน 2,000 โล GR ปี 23 Auto 4 สีขาวเล่มเอกสารครบ ในเล่มปี 23 นะครับ GR เข้ามาใหม่ แต่ยังไม่อยากโพสต์ ผมยังไม่อยากโพสต์ GR เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ทยอยขายซุ้มพวกนี้ให้หมดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ไม่รีบครับ ใช้ไปเรื่อยๆ ส่วนลดท่านได้เป็นแสน ไอเซลโตโยต้าเนี่ย เวลาซื้อกับทางเซลโตโยต้านะครับได้ส่วนลดประมาณอย่างมากก็ 3-4 หมื่นเขาจะมีโปรให้แค่70,000เขามีโปรโมชั่นให้แค่70,000นะ แต่ของเราลดเป็นแสนเลขไมล์2,000 โลได้เล่มเลย ไม่ต้องรอรถ ไม่ต้องรอพิธีรับมอบใดๆ ท่านรับรถกลับได้เลย Toyota GR นี่ครับ ผมก็มีนะครับ ไมล์หลักหมื่นโล เอ้ยอันนี้หลักพันโล 1,000 โลครับ ไมล์1,000 ตอนนี้น่าจะ 1,600 1,700 โลนะครับ ตีไว้ว่า 2,000 โลครับง่ายๆครับ ดูเลยครับวีโก้นี่ก็เดิม 200,000 ไม่เกิน 200,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจคันไหน หรือว่าจะรีวิว เพราะว่าไลฟ์สดน่ะภาพละเอียดมันไม่ชัดครับ ภาพมันไม่ชัด ไม่สู้ถ่ายวิดีโอ แล้วก็ลงเฟซไอ้ลงทาง YouTube ให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มียาริส เดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวให้ดูว่ามีคันไหนบ้างครับ ตอนนี้ผมมียาริส ปี 17 1.4 ตัว G ครับ ออโต้ปุ่ม push start ราคาคันนี้อยู่ 349,000 บาท ราคาอยู่ 349,000 บาท เงินสดลดได้ จัดไฟแนนซ์จัดได้นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Mazda 3 Hatchback ครับ คันนี้ Hatchback ราคาอยู่ 499,000 บาท อันนี้ไมล์40,000นะครับ ไมล์40,000 โลคันนี้นะครับ คันนี้ไมล์ รถล็อกไหม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ดูเลขไมล์ดูเลขไมล์ อย่าตกใจนะครับ อย่าตกใจนะครับ ไม่ผมตกใจคนเดียวพอ อุ้ย ไมล์40,000รถไมล์40,000 โลนะครับ ดูคอนโซลภายในจุดต่างๆนี่ครับ สวยมากมีโหมดสปอร์ตให้ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วแต่ยังไม่มีออโต้โฮรุ่นนี้จะเป็นตัว S ตัวรองไม่ใช่ตัวรองครับ ตัวกลาง จะเป็นตัวกลาง ถ้าเบรกมือปกติเนี่ยจะเป็นตัวต่ำสุดจะเป็นตัว standard แต่ถ้าเป็นตัวกลางเนี่ยท่านจะได้เบรกมือไฟฟ้า ถ้าเป็นตัวท็อปจะได้เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีออโต้โฮให้นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวกลางนั่นคือตัว 2.0S ปี 2019 ปี 2019 ราคา 499,000 บาทครับ วีโก้4ประตูคันนี้ อันนี้สอบถามมาเรื่อยครับ จะมีจัดไฟแนนซ์มาแต่ว่า ลูกค้า บางคนอาจจะติดเครดิตก็ผมก็เต็มที่ช่วยนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยมีเงินดาวน์แต่ว่าแกติดเครดิตมาถ้าไม่ติดเครดิตเนี่ยสวยเลย ลูกค้าปกติออกได้เลยครับ ไม่ต้องรออะไรออกได้เลย นะครับ นี่ครับคันนี้ก็ฟรีดาวน์ครับฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ อันนี้ก็ฟรีดาวน์ครับ คันนี้ก็ฟรีดาวน์4ประตูตัวสูงไฮไลเคอร์ปี 15 เกียร์ธรรมดา เครื่อง 2.2 ผมขายอยู่ 290,000 อ่ะ 299 ครับ คุ้มไหมครับ 299 ประกันฟรีทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องเสียทุกคันในร้าน ค่าใช้จ่ายลูกค้าไม่ต้องเสีย ผมเสียค่าประกันค่าจัดค่าโอนจัดการให้หมดเลยนะครับ Fortuner Vigo Fortuner แชมป์อันนี้TRD ขับเคลื่อน4ล้อ อันนี้เป็นตัวแชมป์ ขับ2 Ford Everest ตัวท็อป อันนี้มีระบบช่วยจอดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึง ยังไม่รีวิวเลยลืมครับลืมสปอร์ตไรเดอร์กำลังสั่งสติ๊กเกอร์ โอ้โห ออโต้เกียร์ธรรมดาโฟอะนะครับ มันสวยแล้วครับรถนะครับเหลือแค่ว่าตามขอบต่างๆ ลูกค้าดูแล้วอาจจะไม่ชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบผมก็ต้องเอาให้มันดีๆหน่อย ก็คือเดี๋ยวจะสั่งตามขอบตรงนี้ฝั่งตรงข้าม คือพวงมาลัยมันก็มีแอร์แบ็กทำอะไรให้เรียบร้อยครับ ครับรถมันก็ใช้ได้เลยครับ แต่ว่าเรื่องความสวยงามลูกค้าอาจจะต้องการสติ๊กเกอร์ต้องการอะไรหน่อยก็เดี๋ยวหาติดแต่งให้ครับ คันนี้ยังอยู่ครับคันนี้ยังอยู่ ทุกคันยังอยู่ครับ อันนี้ก็ ไม่แน่ไม่นอน คันนี้ไม่แน่ไม่นอน ขับดีครับ ยางปี 23ขับดียางปี 23อยากดูคันไหนสอบถามกันมาได้ครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีให้เลือก Isuzu V-Cross นะครับ เปิดตลาด 829,000 บาทครับ รถสีเดิมไม่เคยเคลียร์สี สีเดิมหมดเลยครับ แถบนี้สีเดิมหมดเลย นะครับแรปเตอร์รอยางเดี๋ยวได้ยางมาเนี่ย ผมบอกเลยว่ากระหน่ำแน่นอนกระหามแน่นอนยางปี 23 แม็กเดิมใครจะไม่เอาครับ ลูกค้าชอบแน่ จริงๆแม็กแต่งและผมมั่นใจเลยว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบกัน ในเรื่องของแม็กแต่ง แม็กแต่งเป็นอะไรที่ว่า มันอาจจะถูกใจใครหลายๆคนแต่ หนึ่งในนั้นมันยากครับที่จะได้เลือก นะครับ เรารอ ต้องรอครับต้องรอ นี่ครับ ต้องรอแม็กดีๆมาดีๆมา นี่ครับ กระบะแคปช่วงนี้เกี่ยวข้าวขายข้าว นะครับ ได้เงินละ ต้องการฟรีดาวครับไม่ต้องไปเสียเงินครับไม่ต้องเอาเงินมาเป็นเงินดาวครับท่านเอาเงินไปสามารถผ่อนงวดรถได้เลย นะครับ อย่างคันนี้วีโก้ฟรีดาวครับกระบะแคปตัวครบรอบ50ปีคันนี้ราคา 329,000 บาทฟรีดาว คันนี้ เงินสดเท่านั้น ยูสุ ดีแม็ก ยูสุดีแม็ก4ประตูแคป4ราคาค่าตัว 235,000 บาท ใช่หรือเปล่า 245,000 ไหม235หรือ245ราวๆประมาณนี้นะครับ VGS Turbo นี่ครับก็รถตัวนี้มีน้อยมากอ่ะโอ้โห อยากไปดูรถเก๋งไหมครับ ถ้าใครอยากดูรถเก๋งเดี๋ยวพาไปไลฟ์สดที่บ้านผมครับ อันนี้ที่เต็นท์ครับที่บ้านเนี่ยมันจะมีรถเก๋งเยอะมาก เยอะมากกว่านี้ครับ อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งที่ว่าพร้อมใช้งาน โอ้โหทำไมทีมงานจอดรถอย่างนี้เนี่ย จอดไม่ตรงเลยอ่ะดูดิครับ มันจอดเฉียงอ่ะ <laughs> นี่ครับ โอเคไม่เป็นไรครับ นี่ครับ วันนี้ไลฟ์สดอาจจะไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมก็ไลฟ์ครับ นี่ครับที่ผมมาไลฟ์เนี่ยคือให้ดูว่ามีรถคันไหนที่ขายไปแล้วเผื่อบางท่านที่ว่ากำลังคิดอยู่ ว่าจะเอาดีหรือเปล่า ผมก็เลยมาตัดสินใจให้ก่อนว่าคันนี้ขายไปแล้วท่านจะได้ไม่ต้องรอคันของผมนะครับ นี่ไงนี่ไง นี่คนขับครับ คนขับกำลังขับไปส่งครับมิตซูบิชิปาเจโรสปอร์ต ถ่ายรูปเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะขับไปส่งครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้น่าจะไม่มีอะไร นะครับ ใครอยากรู้ข้อมูลตรงไหนใครอยากทราบอะไรแจ้งผมได้ครับเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับเพราะว่าน่าถ่ายแค่30 นาทีครับวันนี้ครับไลฟ์สดไม่นานครับ นี่ครับไม่เหมือนมีรถเข้ามาใหม่คุณผู้ชมรถเข้ามาใหม่นี่โอ้โหดูกันเยอะมากครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับคนเลยเข้ามาดูน้อย นะครับปกติมี 30-40 คนนะครับวันนี้มี10 คน 11 คนครับขอบพระคุณมากสำหรับ6ไลค์นะครับ ตอนนี้รถเงียบเหงาน้อยมากครับโอ้โห คนดูก็ไม่รู้จะดูอะไรครับดูคันเดิมๆครับแต่ว่า ก็อัปเดตเรื่อยๆว่ายังมีอยู่เผื่อใครสนใจ นะครับ โอ้โหคันนี้จริงๆน่าจะเอาครับ แนะนำเลย ในตัว G ด้วยเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมไม่ได้เกียร์ธรรมดานะครับดูเผินๆไม่ใช่เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ตัวต่ำเกียร์ออโต้ ท่านขับทางไกลสบายตัวต่ำราคาไม่สูงราคาผมขายแค่285ผมเปลี่ยนกรองเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ เอาไปใช้เลยครับขอบคุณสำหรับ8ไลค์ครับ คนดู16ท่าน นะครับ โอเคครับใครเข้ามาฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ ที่ให้กดเพราะว่า ยิ่งฟีดเยอะเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าก็จะเข้าถึงได้ง่าย นะครับ การที่ว่าจะกดติดตามนะครับ กดติดตามถูกต้องเลยครับแต่มันจะมีให้กดกระดิ่งครับที่เขาให้กดกระดิ่งกันก็เพราะว่าเวลาลงคลิปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ในคลิปวิดีโอช่อง YouTube ของท่านไหนก็ตามนะครับกดกระดิ่งเขาไว้ครับถ้าท่านสนใจสินค้าเขากดกระดิ่งเขาไว้การกดกระดิ่งคือ ข้างๆติดตามมันจะมีให้กดกระดิ่งกดกระดิ่งเพราะว่าเวลาเขาลงคลิปแล้วท่านจะเห็นคลิปวิดีโอเขาเลย เห็นทันทีไม่ต้องรอครับว่าจะมาตอนไหนไม่งั้นว่าสินค้าท่านจะตามสินค้าเขาไม่ทันนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเพิ่งลงมิตซูปาเจโรสปอร์ตไปขายไปแล้ว อย่างนี้มันก็เสียดายครับ เพิ่งลงขายไปเมื่อวานอ่ะ ลูกค้าถามซื้อแล้ว นะครับ บางทีถ้ารถมันเป็นที่ต้องการอ่ะนะครับช่วงนี้เนี่ยท่านได้ราคาดีแน่นอนนะครับ30 นาทีพอนะครับไลฟ์วันนี้ครับ เสียงผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่พอดีคุยกับลูกค้าทั้งวันเลยวันนี้นะครับ รอดูครับลูกค้า รถเสร็จวันไหนส่งรูปให้ดูด้วยเดือนหน้าไม่โอนรอจ่ายทีเดียวจบ โอเคครับลูกค้าครับมัดจำรถไว้รับเดือนหน้าครับรับทราบครับเดี๋ยวรถเสร็จเดี๋ยวจะแจ้งให้เลยนะครับ นี่ครับ ปักหมุดหลายคนนะครับมีคนที่จะเอาเยอะครับ นี่ครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไงฝากติดตามเพจไว้ด้วยครับ อันนี้จะเป็นเพจครับ เพจ Facebook ครับเพจ Facebook ใครที่ติดตามในเพจนี้นะครับคือ ท่านจะได้เห็นรถใหม่ที่เข้ามาก่อนไลฟ์สดนี้แน่นอน อันนี้คืออัปเดตไวสุดละสำหรับการอัปเดตรถเข้าใหม่แต่รีวิวเนี่ยท่านติดตามใน YouTube เลยครับรอดูรีวิวทีเดียว แบบมั่นใจเลย YouTube 100% สุด นะครับ นี่ครับที่มีผู้ติดตาม 54,000 กว่าคนได้เขียนว่ารถมือ2ขอนแก่นท่านติดตามในเพจนี้เลย นะครับกดติดตามไว้คืออย่างนี้ นี่เดี๋ยวผมเข้าอีก Gmail ให้ดู ตอนนี้พิมพ์เข้าไปว่า รถ มือสอง นะครับ จะเจอแต่ละเต็นท์แต่ละที่นะครับพิมพ์รถมือสองเนี่ยอย่างเดียวมันคือรถมือสองมันคำค้นหามันเยอะครับท่านจะไม่เจอผมท่านจะเขียนว่ารถมือสองขอนแก่นแล้วคำว่าขอนแก่นเนี่ย ปึ๊บ จะเจอเลยนี่มันจะเป็นรูปหน้าเต็นท์ของผมนะครับ นี่จะเขียนว่ารถมือสองอันนี้รถบ้านมือสองขอนแก่นนี่อยู่ใกล้ๆกันเต็นท์รู้จักกันนะครับ นี่ครับอันนี้ขายรถเหมือนกันครับใครต้องการรถที่ราคาถูกนะครับ รับรองครับคุ้มแน่นอนครับ รถก็จะเป็นโฉมเกี่ยวกับรถออฟโรดหน่อยขับ2ขับ4เล่นหมดครับ นี่ครับ ต้องการราคาไม่แรงอันนี้ก็รู้จักกันนะครับ ทำ YouTube เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ของผม นี่ครับตัวติดตามให้เขาด้วยครับเดี๋ยวเขาอันนี้ครึ่งเฟซเพิ่งสมัครครับเลยยังไม่ติดตามอีกช่องนึงติดตามแล้วไอ้ช่องนี้ติดตามเขาแล้วนะครับติดตามมาเลยครับ กดติดตามไม่พอ จะมีให้กดกระดิ่งครับกดติดตามแล้วกดเข้าไปตรงนี้ นะครับคำว่าติดตามแล้วเข้าที่หน้าหลักนะครับ กดที่ ตรงนี้ทีนึงจะมีขึ้นว่า ไม่รับการติดตามไม่รับคือไม่รับข้อมูลเลยแต่ขอติดตามไว้นะครับคือไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตอนนี้ ปรับเปลี่ยนในรูปแบบของคุณนั่นคือติดตามแต่ไม่แจ้งเตือน นะครับแต่ทั้งหมดคือการเขียนคำว่าทั้งหมดคือ ติดตามทั้งหมดไม่ว่าจะช่องนี้เขาจะลงอะไรคุณจะเห็นทันทีนี่คือการติดตามข้อมูลติดตามชีวิตเลย นะครับ ก็เพิ่งลงไปขายไปแล้วคันนี้รอดูครับว่าจะผ่านไม่ผ่าน นะครับเซ็นเอกสารวันนี้รอดูว่าจะรู้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวไฟแนนซ์เขาแจ้งผมมานะครับ วันนี้ก็อัปเดตประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็มี นาวาร่าติดมัดจำแล้วแหละแต่ผมยังไม่อยากลงมัดจำรอปิดการขายทีเดียวครับ นี่ครับน่าจะมี ปีหน้าเดือนหน้าน่าจะมีปิดการขายไปประมาณ 5-6 คันนะครับรวมอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ พอเข้าเดือนธันวาปุ๊บเดี๋ยวผมจะลงว่าปิดการขายคันไหนบ้างนะครับ ท่านจะได้เห็นชัดเจนตอนนี้มีมัดจำมาประมาณ5คันนะครับแล้วก็ปิดไปด้วยนะครับ รอดูครับผม นะครับ โอเคก็เป็นประมาณเท่านี้คุณผู้ชมใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวก็จะแยกย้ายกันแล้วจะ30นาทีแล้ววันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมถ้ามีรถเข้ามาใหม่มากกว่านี้เนี่ยผมจะลงให้อัปเดตให้ดู อีกประมาณสัก 2-3 วันท่านจะได้เห็นวีโก้กระบะแคป ราคาไม่เกิน 200,000 อีกประมาณสัก 3-4 วันครับ ขอเวลาอีก 3-4 วันจะมีรถใหม่เข้ามานะครับ รถผมก็วนเวียนไปเรื่อยๆครับมีทั้งรถใหม่รถเก่าสลับไปมานะครับ ครับงั้นก็รบกวนขอบพระคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ คนดูเริ่มหายไปแล้วครับเพราะว่าไม่มีอะไรครับมีแต่คันเดิมๆคันเก่าๆครับ นะครับส่วนมากมีแต่ขายออกครับวันนี้ก็คือมาอัปเดตก็ชี้แจงกันด้วยนะครับในไลฟ์วิดีโอนี้วันนี้วันที่ 27 พรุ่งนี้มีนัดดูตัวอีกหนึ่งคันรอลุ้นว่าจบไม่จบ นะครับวันที่ 27 นะครับก็บ่าย 3แล้ววันจันทร์วันนี้วันจันทร์นะวันอังคารรอลุ้นผลครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครอยากเดินทางมาดู นี่ ด้านหน้ามีรถจอดอยู่ประมาณ3คัน ตรงสะพานลอย จะเป็นสะพานลอยบ้านหนองบัวดีหมี รถจอดประมาณ 3-4 คันนี่แหละครับ นะครับอีกคันนึงมันไม่อยากจอดครับให้ที่ทางเข้ามันโล่งๆท่านจะเลี้ยวเข้าง่าย นี่ครับบริเวณแถวบ้านแถวเต็นท์ผมครับอยู่ตามหมู่บ้านครับ รถบ้านทุกคันครับรถที่ได้มารถบ้านทุกคันแต่มาจอดเต็นท์เขาเลยเรียกว่ารถเต็นท์ครับ จริงๆรถบ้านจากลูกค้าทุกคันครับบรรยากาศในเต็นท์ครับรอบเต็นท์ เห็นศาลาเห็นต้นคูนนะครับ นี่ครับ ต้นตะขบ โอเคผู้ชมวันนี้บรรยากาศเป็นประมาณนี้ครับจังหวัดไหนอากาศร้อนชี้แจงกันได้ครับจังหวัดไหนฝนตกครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่ให้ดู อุ้ยผมอายเขาไม่อยากไลฟ์สดน่ะผมอายเขา ครับถ้าแบบ โอ้โห ไม่เอาผมอายนะครับ นี่ครับมีประมาณนี้คุณผู้ชม รถน้อยมากตอนนี้รับซื้อเข้านะครับตอนนี้ยังรับซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ